ว้าวพี่น้องเพิ่นติดต้นคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วอิหยังอันนี้ป๊างามแฮงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะความสวยงามของไอคอนสยามเพิ่นติดต้นคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานามื้อนี้บ่าวนาอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะเนาะโอ้ทุกคนคิดว่าแหละบ่าวนาก็คือว่ามาแต่ไอคอนสยามว่าซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็มันเป็นอ่าสถานที่ที่สวยงามนะพี่น้องบ่าวนาก็เลยมาค่อนข้างบ่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะบ่าวนามาง่ายนะพี่น้องบ่าวนานั่งรถเมล์มาก็อ่าสายเดียวเนาะก็ฮอดเลยเนาะแบบเบิ่งมื้อนี้บ่าวนาก็เลยสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศต้นคริสต์มาสเนาะเนาะเห็นต้นคริสต์มาสก็ก็บ่งบอกถึงใกล้สิฮอดอ่าปีใหม่นะพี่น้องเนาะก็ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสามเนาะสิก้าวเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะว้าวพี่น้องอลังการอีหลีหลอเนาะพี่น้องเนาะไอคอนสยามถือว่าเป็นอ่าห้างหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นได้จัดได้ไวแรงนี่เนาะพี่น้องเนาะคือคลิปก่อนๆนี่บ่น่าไปอยู่ที่แถวเซ็นทรัลเวิลด์แถวอ่าห้างมาบุญครองเนาะพี่น้องเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่สำเร็จนะพี่น้องแต่ส่วนไอคอนสยามเนาะเพิ่นติดประดับประดาแล้วไวอีหลีเนาะบ้าพี่น้องประดับประดาได้สวยงามอลังการแบบงานสร้างเลยนะพี่น้องเนาะซึ่งคนก็มาถ่ายรูปหลายเนาะบรรยากาศก็สุดยอดอีหลีเห็นบ่พี่น้องนี่เป็นข้างหน้าเนาะไอคอนสยามเนาะว้าวพี่น้องสวยงามอีหลีหลอเนาะแล้วก็เพิ่นก็ประดับประดาไฟเนาะไอคอนสยามนี่เป็นห้างหนึ่งเนาะที่อ่ามีการประดับประดาที่สวยงามคือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นห้างก็สิว่าเป็นห้างระดับโลกก็ว่าได้เด้อพี่น้องไอคอนสยามนี่เพราะว่าอ่านักท่องเที่ยวหลากหลายชาติเนาะบ่ว่าสิเป็นยุโรปและเอเชียเนาะก็พากันหลั่งไหลมาเที่ยวที่ไอคอนสยามเนาะพี่น้องถึงเรามาไอคอนสยามนี่เราสิเห็นแบบทุกชาติเลยแหละ ก็เรียกว่าได้เห็นแบบต่างชาติแบบฝรั่งอิหยังสิหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ยฝรั่งจีนเกาหลีญี่ปุ่นอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องว้าวพี่น้องบรรยากาศเป็นประดับประดาได้สุดยอดอลังการอีหลีหลอพี่น้องว้าวงามแท้เนาะพี่น้องเนาะคือช่องบ่าวนาก็สิมาถ่ายบรรยากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเนาะให้เพื่อนๆเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อได้เบิ่งบรรยากาศสวยงามแล้วก็อ่ากับสถานการณ์ต่างๆเนาะเนาะมาให้เบิ่งเนาะนี่ก็เป็นอ่าใกล้สิฮอดอ่าปีใหม่ก็ว่าได้เนาะเพราะว่านี่ก็เป็นใกล้สิฮอดต้นคริสต์อ่าวันคริสต์มาสเนาะเนาะนี่พี่น้อง นี่เป็นต้นไม้ประดับประดานะพี่น้อง สีสันสวยงามแฮงเนาะเนาะ ว้าว คือไม้ไทยเบิ่งความสวยงามได้ไหม บ่ได้มา หยังเด้อพี่น้องโอ้ยสิว่าโอ้ยบ่น่าก็มาตั้งแต่ไอคอนสยาม บ่เบื่อบ่บ่น่าเอ่ยบางคนก็สิคิดอันนั้นเนาะ แต่บ่น่าบอกเลยเนาะว่าน่าบ่เคยเบื่อว่าน่ามาไอคอนเพราะว่าบ่น่ามาที่ใดบ่น่าก็ เห็นความสวยงามตลอดเนาะเนาะ สวยงามแฮงเนาะพี่น้อง ก็มีบางคนเนาะเนาะมาคอมเมนต์ช่องบ่น่าโอ้ยลาวก็คือลาวไทยก็คือไทยว่าซั่น ก็แม่นอยู่เนาะลาวก็คือลาวไทยก็คือไทยเนาะแต่ว่าต่างคนต่างเป็นมนุษย์คือกันเนาะเนาะบ่น่าก็มาให้เบิ่งความสวยงามของประเทศไทยเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ความสวยงามของเพิ่นเพิ่นเฮ็ด นี่พี่น้อง ว้าวแต่ว่าน่าก็บ่ได้เอาประเทศตัวเองมาเปรียบเทียบว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ซึ่งอ่ามันเป็นเรื่องของบุคคลเนาะที่ว่าสิเอาไปเปรียบเทียบแนวนั้นแนวนี้ ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะส่วนบ่นานี่ช่องบ่นามาให้เบิ่งความสวยงามเนาะเนาะ บ่นาบ่ได้มาสร้างความแตกแยกแต่อย่างใดเนาะบ่นามาให้เบิ่งความสวยงามของกรุงเทพมหานครเนาะซึ่งว่าเราก็ยอมรับเนาะว่าประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครนี่เป็น อ่าเมืองแห่งเศรษฐกิจ ที่ บ่รองไผแหละในอาเซียนเนาะหรือว่าในเอเชียนี่เนาะ เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยียน หลายแรงเนาะสุดในโลกก็ว่าได้เนาะติดระดับท็อปๆของกรุงเทพเอ๊ยของโลกเนาะ ฉะนั้นเนาะบ่นาก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งว่านี่ ประเทศที่ติดท็อปๆของโลกนี่เพิ่นมาเพิ่นมีอ่าสถานที่ท่องเที่ยวหยังแหน่นะพี่น้องเพิ่นมีอ่า คือว่าบ่นาบ่ได้ค่อยไปต่างจังหวัดเนาะแทบสิบ่ได้ไปต่างจังหวัดเลยแหละบ่ได้ไปเลยซะว่าง่ายซะเนาะส่วนมากบ่นาก็สิให้เบิ่งใน อ่ากรุงเทพเนาะซึ่งบางครั้งบางทีเนาะช่องบ่นาอาจสิถ่ายแบบวันเก่าๆแต่ว่าอ่าบ่นาสิให้เบิ่งความ พัฒนาขึ้นนะพี่น้องอ่า แล้วก็กับสถานการณ์ต่างๆในกรุงเทพเนาะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะเพราะว่าบ่นาอยู่กรุงเทพนะพี่น้องอ่าบ่นาก็เลยแบบว่า อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศที่สวยๆงามๆเนาะว่า อ่าประเทศที่มีท่องเที่ยวมาแบบ หลายที่สุดอ่า เป็นจั่งใดนะพี่น้องว่ามีความสวยงามขนาดใดบ่นาก็อยากนำเสนอ ให้อ่า เอฟ ซี ต่างๆเนาะว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางลาว เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะได้เบิ่งช่องบ่นาเนาะเนาะบ่ต้องไปคิดหยังหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งชมบรรยากาศความสวยงามของกรุงเทพมหานครเนาะ คือบ่อนใดสวยงามเนาะบ่นาก็สิไปบ่อนหั้นเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศลาวประเทศไทยเนาะที่ว่าพอบ่นาพอไปได้ อ่าแต่ว่าตอนนี้บ่นาอาศัยอยู่ประเทศไทยเนาะบ่นาก็ มาให้เบิ่งความสวยงามอลังการซึ่งบ่มีอคติใดๆทั้งสิ้นเนาะแม่นเนาะ บางคนสิเข้ามาเว้าบ่นาจั่งใดก็ช่างเนาะก็ ถ้าเว้าบ่นาแล้วก็สบายใจเฮ็ดให้เจ้าใจสงบสุขก็คิดว่าเว้านะเว้าบ่นาไปแล้วก็ด่าบ่นาไปแล้วก็มีความสุขก็ อ่าตามสบายเนาะเนาะบ่นาก็สิได้บุญนำเนาะเพราะว่าเจ้าด่าบ่นาจะมีความสุข บ่นาก็ได้บุญได้พี่น้องเพราะว่าบ่นาเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขได้เนาะแม่นเนาะก็บ่ระยะห่างเนาะเนาะบ่นาก็มาชมบรรยากาศเนาะอันนี้คือเว้าสำหรับคนที่มักเข้ามาด่าบ่นาเด้อพี่น้องเด้อก็ ทุกประเทศแหละมีทั้งของดีและก็บ่ดีปะปนกันไปเนาะเนาะก็แต่ส่วนตัวบ่นาบ่ได้คิดอคติกับประเทศใดๆทั้งสิ้นเนาะในโลกใบนี้เนาะว่าประเทศใดๆก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังบ่นาเนาะบ่นาก็เลยบ่ได้มีอคติใดๆทั้งสิ้นเนาะเพราะช่องบ่นาก็บอกอยู่แล้วว่าบ่มักการเหยียดอ่าบ่มักการเหยียดบ่มักการดูถูกดูหมิ่นบ่ว่าการบ่มักการว่าร้ายคนอื่นนะพี่น้องนี่มีแต่มักแต่ความสวยงามเนาะอาจสิบ่มีสาระเนาะเนาะช่องบ่นาเนาะแต่มีแต่ความสวยงามเนาะนี่พี่น้องเบิ่งไอคอนสยามนี่เบิ่งเอาความสวยงามของกรุงเทพมหานคร ซึ่งบ่น่าก็สิได้มาถ่ายบ่อยๆอยู่ดอกเพราะว่าบ่น่าสิแบบว่าเป็นคนที่แบบว่ามาบ่ยังบ่อนเก่าซ้ำๆเพราะว่าเราสิได้เห็นความพัฒนาต่างๆนะของสถานที่นั้นๆนะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องอ๋อคือบ่น่ามาตอนนั้นบ่มีต้นคริสต์มาสนะพี่น้องมาตอนนี้เพิ่นเพิ่นมีต้นคริสต์มาสแล้วอันนี้คือวันธรรมดาเด้อวันที่บ่น่ามาเนาะเป็นวันที่อ่าสามเนาะเนาะที่สามวันที่สี่พุ่นนี่เนาะเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบสามเนาะเนาะซึ่งต้นคริสต์มาสตั้งขึ้นมานี่ก็เฮาก็บ่งบอกได้ถึงใกล้สิสิ้นปีเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิก้าวเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่น่าก็ให้ทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะผ่าน YouTube บ่น่าผ่านช่องบ่น่าถือว่าเป็นอ่าดวงตาดวงที่สามของ เอฟ ซี ทุกคนละกันเนาะก็มาเบิ่งอยากให้บ่น่าไปบ่อนใดอยู่ในกรุงเทพนี่นะถ้าบ่น่าพอไปได้บ่น่าก็สิไปให้ได้เนาะเนาะเพื่อให้ทุกคนได้ชมได้เบิ่งเนาะเนาะนี่บรรยากาศเนาะก็ขอบมุกขอบใจหรือว่าขอบคุณมากๆนะครับที่ เอฟ ซี ที่ติดตามผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยและก็คนลาวหรือว่าคนต่างประเทศก็ขอบคุณจากใจจริงจากบ่าวลาวตัวน้อยๆคนนี้เด้อพี่น้องเด้อว้าพี่น้องสวยงามแฮงอีหลีเนาะเนาะงามแฮงพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศอยู่พี่น้องทั่วบ่น่าก็เอิ้นว่ามีบุญวาสนาเนาะที่ได้มาเห็นของสวยๆงามๆแบบนี้เนาะก็เลยแบบว่าอยากสินำนำเสนอเนาะอ่าสถานที่สวยๆงามที่สู่สายตาของ เอฟ ซี ต่างๆเนาะช่อง YouTube บ่น่าก็ถือว่าเป็นดวงตาที่สามของ เอฟ ซี แล้วกันเด้อเด้อบ่น่าตั้งไว้สิแล้วกันเนาะนี่พี่น้องเบิ่งบ่นี่คือต้นคริสต์มาสที่เพิ่นได้จัดเป็นที่เรียบร้อยที่ไอคอนสยามแบงคอกไทยแลนด์นะเพิ่นเนาะว้าวปีนี้เพิ่นเฮ็ดแบบอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องปีก่อนๆเพิ่นเฮ็ดแบบว่าไปหาเบิ่งได้เนาะปีก่อนๆบ่น่าก็เคยมาถ่ายไอคอนสยามบ่น่ามาบ่อยมากสุดนะเพราะว่ามาง่ายเนาะเนาะบ่น่ามาบ่บ่สิมาทางเรือมาทางรถไฟก็ได้นะมาทางรถไฟสิมาทางอ่า สะพานตากสินแล้วก็นั่งเรือมาสิบบาทเนาะ หรือว่าสิมาทาง มาต่อรถอยู่กรุงธนบุรีมา ลงที่ไอคอนสยามก็ได้นะแม่นเนาะต่อรถไฟฟ้าสายสีทองก็ได้เนาะ หรือว่าสิมาทางรถเมล์คือบ่นามานี่บ่นาบ่แน่ใจแต่ว่ามีหลายสายแรงผ่านนะแม่นเนาะ แต่ว่าบ่นานั่งรถตองหนึ่งมาเนาะหรือว่ารถหนึ่งหนึ่งอะนะหนึ่งสามโต้นะพี่น้องมาเนาะก็มาลงหน้าไอคอนสยามเลยแล้วก็ย่างเข้ามาเลย ง่ายๆเลยนะพี่น้องบ่นาก็เลยได้มาบ่อยเนาะ แต่ส่วนมากบ่นาก็สิมักนั่งเรือแหน่เนาะเพราะว่านั่งเรือมันเป็นฟีลอีกฟีลหนึ่งนะพี่น้อง มาชมความสวยงามของกรุงเทพมหานครหรือว่าที่ไอคอนสยามแบงคอกไทยแลนด์ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องนี่ มาเบิ่งความสวยงามเนาะเนาะ ถ้าบ่นาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณจุดๆนี้เนาะเนาะ คำใดที่บ่สวยงามคำใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้อง เอฟ ซี งามๆในจุดๆนี้เนาะ ถ้าเว้าแล้วเฮ็ดให้พี่น้องบ่สบายอกสบายใจก็ได้เนาะ แต่บ่นาบอกเลยเนาะด้วยความจริงใจและจริงจังจากช่องนานา หรือว่าบ่าวนานั่นเองเนาะแม่เนาะ ว่าบ่าวนาบ่เคยมีอคติกับไผไผทั้งสิ้นเนาะ อ่านอกจากที่คนที่มาด่าบ่าวนาก็ถ้าด่าแล้วสบายใจก็ตามสบายเนาะเนาะว้าวพี่น้องความสวยงามของ ไอคอนนี้พี่น้องเอ้ยที่เขาว่าห้างระดับโลกเนาะห้างระดับโลกเพราะว่า ไผๆก็มาเยือนเนาะบ่ได้มาเที่ยวกรุงเทพก็มาเยือนเนาะเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่นาก็สิบ่ลาอย่าห่างเนาะเนาะ
โอเคนะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปที่ว่านาพาทุกคนมาชมที่ไอคอนสยามก็จะเพียงเท่านี้นะแม่เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้มานะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย